เฮ้ย เพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินต้มเลือดหมูกับก๋วยจั๊บเจ้าประจำที่เคยกิน เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสองแถวกัน ไปกันไปไปกินกันตามมา ไปเดี๋ยวขึ้นรถสองแถวตรงเนี้ยรถมาแล้วเดี๋ยวขึ้นรถกันเลย เพื่อนร้านที่บอกตามมา คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะนะแล้วเรารับให้เขารับออเดอร์ไป เราสั่งตาม เอาต้มเลือดหมู ข้าวเปล่า อ่าต้มต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่าง ได้แล้วต้มเลือดหมูข้าวเปล่า อันนี้ร้านประจำผมผมมากินฉะนั้นก็ขอกินข้าวก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย